ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเจ๊ คือผม อยากจะเช่าห้องพักของคุณครึ่งเดือนได้ไหมครับ
อ๋อ ขอโทษด้วยนะคะ ห้องเช่าเราปล่อยเช่าแบบระยะยาวค่ะ ครึ่งปีขึ้นไป คุณไปหาห้องพักอื่นเถอะนะคะ เอ๊ะ ฉันก็บอกไปอย่างชัดเจนแล้วนะ ว่าไม่ให้เช่า จะโทรมาทำไมเนี่ย
เจ๊ครับ
คุณคือ
เมื่อกี้ผมเคยโทรหาคุณครับ ที่ผมจะเช่าห้องพักคุณครึ่งเดือนครับ เฮ้ยเจ๊ครับ ผมขอร้องนะครับ คือภรรยาผมเขาจะมาหาผมในเมือง เมื่อก่อนผมเคยโกหกภรรยาไปว่า ผมมาทำงานในเมือง ได้พักตึกสูงๆ มีแอร์เย็นๆ มีเครื่องซักผ้าส่วนตัวในห้องด้วย ผมเลยต้องรีบหาห้องเช่าก่อนที่เขาจะมาหาผมครับ ผมไม่อยากให้เขาเป็นห่วงผม เข้ามาหาผมแค่ครึ่งเดือนเองนะครับ คุณให้ผมเช่าเถอะครับ
แล้วตอนนี้คุณพักอยู่ที่ไหนเหรอคะ
ตอนนี้ผมทำงานอยู่ที่โรงงานแถวๆนี้ครับ ตอนเช้าผมทำงานเป็นยามเฝ้าประตู ส่วนกลางคืนผมไปนอนที่ห้องเก็บของของโรงงานครับ
ก็ได้ค่ะ ฉันตกลงให้คุณเช่าครึ่งเดือนค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
อ่ะค่ะ นี่กุญแจห้อง
นี่ครับ เงินค่าเช่าห้องครึ่งเดือนนะครับ สวัสดีครับเจ๊
สวัสดีค่ะ มีธุระอะไรหรือเปล่าคะ
ของพวกนี้เป็นของที่ภรรยาผมเอามาฝากเจ๊นะครับ เอามาจากบ้านเกิดของพวกเรา เจ๊ลองไปชิมดูนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ เอ๊ะ นั่นภรรยาคุณเหรอคะ
ใช่ครับ
ภรรยาคุณนี่สวยมากเลยนะคะ ลูกของพวกคุณสองคนหน้าตาน่ารักมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ งั้นพวกเราขอตัวก่อนนะครับ นี่ครับที่รัก ดอกไม้นี้ผมตั้งใจเอามาให้คุณเลยนะครับ
ขอบคุณนะคะก้า อ้าวก้า พวกคุณมาเดินเล่นกันเหรอคะ
ใช่ครับ วันนี้ผมหยุดงานผมเลยจะพาภรรยาไปเที่ยวครับ
อ๋อ งั้นเที่ยวให้สนุกนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
อ้าวก้า พี่กำลังจะไปหาอยู่พอดีเลย บังเอิญจังเลยนะ แล้วนี่ภรรยาน้องจะกลับบ้านแล้วเหรอ
ใช่ครับ ผมก็กำลังจะไปหาพี่อยู่พอดีเลยครับ
นี่ พี่ซื้อของฝากให้ลูกชายน้องด้วยนะอ่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
งั้นพวกผมขอตัวก่อนนะครับ
ได้สิ รีบไปเถอะ เดินทางปลอดภัยนะคะ
ได้ค่ะ ไว้มีโอกาสเราเจอกันอีกนะคะ
งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ ผมต้องไปส่งภรรยาที่สถานีรถไฟแล้วครับ
ได้ค่ะ
เจ๊ครับ เจ๊ครับ สวัสดีครับ
อ้าว คือคุณนี่เองเหรอคุณก้า คุณมีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่เจ๊ซื้อเสื้อผ้าให้ลูกชายผม เสื้อเท่มากเลยครับ แต่เงินนี้ผมรับไว้ไม่ได้จริงๆครับ
คุณคะ เงินเนี้ยฉันตั้งใจจะให้ลูกชายคุณค่ะ คุณรับไว้เถอะค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณนะครับ ครึ่งเดือนที่ผ่านมานี้ เจ๊ดูแลพวกผมเป็นอย่างดีเลย ภรรยาผมบอกว่าในเมืองนี่เหมือนสวรรค์เลยนะครับ เขาชอบมากเลย ต่อไปผมจะตั้งใจทำงานหาเงิน ผมจะเก็บตังค์ดีๆ จะซื้อบ้านดีๆสักหลังหนึ่งเหมือนบ้านเจ๊เลยครับ
ฉันเชื่อนะคะ ว่าคุณจะต้องทำสำเร็จแน่นอน สู้ๆนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ งั้นผมขอไปเข้าเวรก่อนนะครับ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเจ๊ ผมขอเจ๊เช่าห้องต่ออีกได้ไหมครับ
คุณคือ
ผมคือคนที่เคยขอเจ๊เช่าครึ่งเดือนเองครับ เจ๊เคยซื้อของให้ลูกชายผมด้วย เจ๊จำผมไม่ได้แล้วเหรอครับ
อ๋อ คือคุณนี่เอง ฉันจำได้แล้วค่ะ ตอนนี้มีห้องว่างอยู่ห้องหนึ่งพอดีเลยนะคะ คุณย้ายของเข้ามาได้เลยค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
แล้วครั้งนี้คุณจะเช่านานแค่ไหนเหรอคะ หรือว่าจะเช่าครึ่งเดือนเหมือนเดิม
ผมขอเช่ายาวๆนานๆเลยได้ไหมครับ
ได้สิคะ
ขอบคุณมากครับ
ไม่ได้เจอกันตั้งหลายเดือน ลูกชายคุณนี่ดูโตขึ้นเยอะมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ เขาโตขึ้นเยอะมากเลยนะคะ แถมตอนนี้น้ำหนักเขาก็เพิ่มเยอะมากเลยค่ะ ต้องขอบคุณคุณแป๊ะมากเลยนะคะ ที่ตอนนั้นช่วยซื้อเสื้อผ้าให้ลูกชายฉันค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ คุณก็ถือซะว่าฉันเป็นพี่สาวแท้ๆของคุณก็ได้นะคะ เรียกฉันว่าพี่แป๊ะนะ
นี่พี่พูดเรื่องจริงเหรอคะ งั้นต่อไปนี้หนูขอเรียกว่าพี่แป๊ะนะคะ
ได้ค่ะ ต่อไปถ้าน้องเจอปัญหาอะไร น้องมาหาพี่ได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ไป ไปนั่งเล่นบ้านพี่กัน เอ๊ะ ปุยฝ้าย น้องลองดูซิว่าเสื้อตัวนี้น้องใส่ได้หรือเปล่า
หู เสื้อตัวนี้สวยมากเลยนะคะพี่แป๊ะ ชาตินี้หนูยังไม่เคยใส่เสื้อสวยๆแบบนี้เลยค่ะ
เสื้อตัวเนี้ยพี่ซื้อมานานมากแล้ว แต่ช่วงเนี้ยพี่อ้วนขึ้นมากเลยใส่ไม่ได้ ถ้าน้องใส่ได้น้องเอาไปเลยนะ พี่ให้น้อง
ขอบคุณมากเลยนะคะ
เออปุยฝ้าย ห้องที่น้องพักอยู่ตอนเนี้ยแคบไปหรือเปล่า เดี๋ยวพี่เปลี่ยนห้องใหม่ให้เอาไหม
ไม่เป็นไรค่ะพี่แป๊ะ หนูไม่อยากรบกวนพี่ให้มาเปลี่ยนห้องใหม่ให้หนูหรอกนะคะ หนูกับก้าเราสองคนอยู่ได้ค่ะ
ก็ได้ก็ได้ เออ วันนี้ทำไมพี่ไม่เห็นกล้าเลย
เมื่อกี้หนูก็ทำกับข้าวรอเขาตั้งนานแล้วนะคะ แต่เขาเองก็ไม่กลับมาสักที หนูก็รอกินข้าวกับเขาเหมือนกันค่ะ
อ๋อ สงสัยคงทำโออยู่นั่นแหละ เดี๋ยวอีกสักพักก็คงกลับมาแล้วแหละ
ตอนนี้เขาก็ทำงานหนักมากเลยนะคะ โอทีเขาก็ทำทุกวัน เขาทำแบบนี้หนูเป็นห่วงเขามากเลยนะคะ หนูกลัวว่าร่างกายเขาจะไม่ไหวค่ะ ภาระของที่บ้านเขาก็เป็นคนแบกรับไว้ทั้งหมดเลยค่ะ
ไม่ต้องเป็นห่วงเขาหรอกปุยฝ้าย ทำงานเป็นรปภอ่ะ ไม่ใช่งานเหนื่อยงานลำบากอะไร ไม่ได้ใช้แรงอะไรมากเลยนะ น้องไว้ใจได้เลยนะ ร่างกายกล้าเขาไม่เป็นอะไรง่ายๆหรอก เอ๊ะกล้า
พี่แป๊ะครับ ผมขออาบน้ำบ้านพี่หน่อยได้ไหมครับ
บ้านน้องน้ำไม่มาเหรอ
ไม่ใช่ครับ
ไฟไม่มาเหรอ
ก็ไม่ใช่ครับ
นี่เขาอยากประหยัดค่าไฟค่าน้ำเหรอเนี่ย แต่เขาทำแบบนี้มันเกินไปแล้วนะ งั้นก็เข้ามาสิ
ขอบคุณมากเลยนะครับ พี่แป๊ะครับ ต่อไปนี้ถ้าผมเลิกงานแล้ว ผมขอมาอาบน้ำที่บ้านพี่นะครับ
ทำแบบนี้มันไม่ดีมั้งคะ
หลังจากนี้เป็นต้นไป ค่าน้ำค่าไฟของบ้านนี้ ผมเป็นคนจ่ายเองครับ
ห้องน้องก็อาบน้ำได้ปกติไม่ใช่เหรอ
เมื่อก่อนผมบอกภรรยาผมว่าผมทำงานเป็นรปภ แต่ตอนนี้ผมลาออกมาทำงานก่อสร้างแล้ว ผมไม่อยากให้ภรรยาผมเป็นห่วงครับ
อ๋อ เรื่องมันเป็นแบบนี้นี่เอง เออ เมื่อกี้อ่ะภรรยาน้องเพิ่งบ่นกับพี่อยู่เลยว่าเขาเป็นห่วงน้องอ่ะ
เรื่องนี้พี่ต้องช่วยผมเก็บเป็นความลับนะครับ อย่าให้ภรรยาผมรู้เด็ดขาดเลยนะ
แล้วที่น้องไปทำงานก่อสร้างแบบเนี้ยร่างกายน้องจะไหวเหรอ
ทำงานก่อสร้างแค่นี้ งานไม่ได้หนักอะไรหรอกครับ เพื่อลูกและภรรยาผม ผมทำได้หมดเลยครับ เงินเดือนผมตอนนี้ได้หลายเท่าของเมื่อก่อนเลยนะครับ
โอเค เรื่องนี้พี่จะเก็บไว้เป็นความลับนะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
เออ น้องก้า เสื้อผ้าพวกเนี้ยเอาไว้นี่ก็ได้นะ เดี๋ยวพี่ช่วยน้องซักเอง
ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมเกรงใจ
แต่ถ้าน้องเอากลับบ้านมาแบบนี้ ปุยฝ้ายก็ต้องสงสัย ถามน้องแน่สิ
ขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับพี่แป๊ะ ค่าเช่าห้องของเดือนนี้ อีกสักสองสามวัน ผมค่อยจ่ายให้พี่ได้ไหมครับ
ฮัลโหลก้า ตอนนี้น้องเจอปัญหาอะไรหรือเปล่า
ไม่มีอะไรหรอกครับ ตอนนี้ผมเอาเงินมาลงทุนทำธุรกิจ เลยไม่มีเงินจ่ายพี่ครับ
โห ดีจังเลยนะก้า น้องมีธุรกิจเป็นของตัวเองสักที เออ แล้วงบประมาณเท่าไหร่ล่ะ ถ้าไม่พออ่ะบอกพี่ได้นะ เดี๋ยวพี่เอาเงินไปให้
พออยู่ครับ ขอบคุณมากเลยนะครับพี่แป๊ะ เออพี่ พรุ่งนี้ร้านผมเปิดแล้วนะครับ พี่อย่าลืมแวะมาอุดหนุนที่ร้านผมด้วยนะครับ
ได้สิ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะพาเพื่อนไปอุดหนุนนะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
โหก้า น้องทำเค้กได้อร่อยมากเลยอะฝีมือก้านี่สุดยอดจริงๆเลยนะ
ถ้าพี่ชอบกินเค้กที่ผมทำอะนะ พวกพี่ต้องแวะกันมาบ่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้กินฟรีเลย
โอ้แล้วถ้าพวกพี่มากินฟรีบ่อยๆแบบเนี้ยน้องไม่กลัวน้องจะขาดทุนเอาเหรอ
ไม่กลัวหรอกครับ
อ้าวก้าปุยฝ้ายน้องจะไปไหนกันเหรอ
อ้าวพี่แป๊ะ ผมกำลังตามหาพี่อยู่พอดีเลย พวกผมจะกลับบ้านกันแล้วนะครับขอบคุณมากเลยนะครับที่ผ่านมาพี่แป๊ะดูแลพวกผมเป็นอย่างดี
ฮะจะไปไหนกันนะ
พวกผมจะกลับบ้านกันแล้วครับ
แล้วร้านเค้กของน้องล่ะไม่เปิดแล้วเหรอ
เปิดสิครับ
ที่นี่ก็เหมือนเมืองสวรรค์ค่ะ พวกหนูก็ไม่อยากจากไปที่นี่หรอกค่ะ
พวกผมซื้อบ้านใหม่กันแล้วครับกำลังจะย้ายไปที่บ้านใหม่ครับ
ซื้อบ้านใหม่แล้วเหรอ ยินดีด้วยนะก้า ความฝันของน้องทำสำเร็จสักที
เออพี่แป๊ะครับ เงินนี้พี่เก็บไว้นะครับ
ไม่นะพี่รับไว้ไม่ได้
เงินนี้ผมให้ลูกของพี่นะครับ